KANTIPONG PK สวัสดีครับ ไม่ได้ทำคลิปแบบเป็นคลิปนะครับ มานานมากเลยนะ <laughs> ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับสำหรับ FC ทุกคนนะฮะ แล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่ย้อนหลังนะครับ ในวันที่ 6 นะวันที่ผมอัดคลิปนี้นะครับ <laughs> ก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ แล้วก็สุขกายสบายใจนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะ แล้วก็เงินทองไหลมาเทมานะครับ ไม่เจ็บไม่จนแล้วก็ไม่เกลือ โอเคครับ <laughs> มาคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวนี่ลีโอนาร์ดรถไฟด่วนพิเศษนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมจัดอันดับไว้ใน เพจ KANTIPONG PK for Game นะครับอยู่ระดับ S ระดับ S นะครับ ถือว่า S เนี่ยก็โหดแล้วนะ แล้วมีตัว SS นะครับ ผมให้ตัวไหนเป็นตัว SS เนี่ยก็ ไปตามดูในเพจได้นะครับ เพจ KANTIPONG PK for Game นะ ฝากกดถูกใจ ฝากกดติดตามด้วยนะฮะ โอเค ลีโอนาร์ดรถไฟด่วนพิเศษตัวนี้เป็นตัวบินนะ ตัวบินแบกๆเลยนะครับ ความเร็วในการโจมตีเนี่ย105 อันนี้ก็ไม่ซีเรียสครับ ความเร็วการเคลื่อนที่ของตัวบิน คือ 52 นะครับ อันนี้ก็ปกติอยู่แล้วเนาะ ส่วนมากเนี่ยตัวบินเนี่ยจะไม่ทำให้ความเร็วการเคลื่อนที่เนี่ย มันเร็วนะครับ เพราะว่าถ้ามันเร็วไปมันจะโกง <laughs> เรื่องของเรื่องนะครับเนี่ย50 60เนี่ยกำลังดีนะ ระยะโจมตี 190เอาตรงๆใกล้ไปนะ <laughs> แต่เราสามารถใส่เกียร์เสริมได้นะครับ อัตราใช้ skill 30 โหลด skill 30แม่นทักษะ 20 แล้วก็ในร่าง Ultra Max นะครับ cooldown Ranger 6 วิแร่ธาตุที่ใช้ในร่าง Ultra 1,660 เนาะโอเค skill นะครับ จะเป็นการ buff ให้ตัวเองนะครับ เพิ่มระยะโจมตี 20% 20%นะ เพิ่มอัตราหลบทักษะ 20% แล้วก็หลบหลีก อีก 20% นะครับ อย่างละ 7 วิ ในส่วนของ skill ที่ 2 นะครับ เป็นการ เป็น skill ไม่ใช่ skill damage นะครับ แต่จะเป็นยกเลิกอมตะพ่วงด้วย กระเด็นถอยหลัง ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ทำ skill ลงมาที่ภาคพื้นเนาะ แล้วก็ในส่วนของ ความสามารถในร่าง Ultra นะครับ ก็เป็นตัวบินปกติเลย ก็จะบินไปตีป้อมนะฮะประมาณนี้ เกียร์ที่ใส่ นี่ ผมจะเน้นที่การเพิ่มแรงโจมตีนะครับ แล้วก็มีพลังโจมตี แล้วก็ แรงโจมตี critical นะครับ ก็จะได้เกียร์นี้เลย แล้วก็ ชิ้นที่ 2 โล่รัศมีจันทรา อันนี้ก็คือแบบสุดจัดเลยนะครับ สำหรับตัวบินนะ ก็จะมีพลังชีวิต ลบลีกลบ skill โอเค แล้วก็เกียร์ช่องตกแต่งนะครับ นี่ผมใส่เป็นเกียร์ชิ้นนี้เลย นาฬิกาแห่งโชคชะตา ผมว่าเกียร์ชิ้นนี้เนี่ยดีนะครับสำหรับตัวบินดีมากเลยนะ มีหลบหลีก แล้วก็อัตราติด critical แล้วก็ความเร็วการเคลื่อนที่ โดยสูงสุดเนี่ย ความเร็วการเคลื่อนที่ของเกียร์ชิ้นนี้คือ 60 นะครับ สูงนะสูงมากนะครับ โอเค ดูกันคร่าวๆประมาณนี้ ไปดูกันที่ PVP เลยครับ PVP เดี๋ยวมาดูบันทึกหน่อยนะครับ โอ้โห ตั้งรับชนะเยอะเลยนะครับเนี่ย โอ้โห ดูสิ เข้ามาตี 7 คนนะครับ 7 คน แล้วก็ ผมแพ้ไป 2 เนาะ แล้วก็ชนะ 5 นะครับ ถือว่าเป็นเกมรับที่ดีนะครับ ดีนะ อย่างเงี้ยดีนะ ในลีก เพชร2เพชร2นะครับ มา เดี๋ยวตี 5 รอบเราจะใช้แต่ตัวบินเลยนะครับ โอเค ไป รอบแรก เดี๋ยวเจอกับทีมนี้นะครับ รอบแรกนะ ชื่ออะไรอะ พิริยพงศ์U75 นะครับ โอเค ขอตีคนไทยหน่อยนะครับ ทีมนี้เขาไม่มีตัวบินนะ แล้วก็มีการบินเป็น สลี่อัศวินขาวนะครับ ก็เป็นร่างทรงของ เซลลี่หมากรุกหรือแล้วแต่ใครจะเรียกนะครับ โอเค ไป อ๋อ ต้องทีม 5 ป่ะ โอเค ทีมนี้นะครับ ผมลืมบอกผมแอบเปิดได้บราวแสงนะครับ บราวนักมายากลนะ โอเค ไปครับ ตอนแรกผมก็ คิดอยู่ว่าจะปั้นแม็กดีไหมนะ แต่ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ปั้นเลยครับ เรียบร้อย ไปแล้วไปแล้ว เนี่ยพลาดเยอะนะครับ หลังจากการใส่เกียร์ โอ้ยลิ้นเป็นไรเนี่ย นี่นะครับ เอาลงยากอยู่นะ แต่ภาคพื้นผมพอต้านได้นะครับ ที่แบกคือข้างบนนะ <laughs> ไหวไหมเริ่มตั้งต้นได้แล้วนะครับสำหรับทีมภาคพื้นนะ เจอน้ำแข็งเมื่อกี้ หายเป็นแถบเลย อ้าว จัดไป โอ้โห คือตัว เซลลี่หมากรุกนะครับผมขอเรียกอย่างนี้นะเซลลี่หมากรุกเนี่ยอาจจะทำ damage ไม่ได้นะครับ แต่ skill ผลักของเขาเนี่ย ถือว่าฝักผีฝักไข้ได้นะครับ ช่วยประวิงเวลาได้นะ นี่ ภาคพื้นเรายื้อได้ครับ ทีนี้ก็เหลือแต่ข้างบนแล้วล่ะ โอ้โห เกือบแตกแล้ว เฮ้ย ออกไป มันทำนี่ไงนี่ไงเรียบร้อยครับมันทำให้ทีมผมเล่นง่ายขึ้นนะครับ โอเคขึ้นเพชรหนึ่งแล้ว แก้ว สวยจัดครับเดี๋ยวขอส่องเกียร์เขาหน่อยเนาะ ถึงว่ายื้ออยู่นานนะครับ โอเคเนี่ยเมื่อก่อนทีมรับ ID หลักผมก็ใช้ตัวนี้นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยหลุดทีมแล้วนะ <laughs> นัสซึ นะโอเค รอบที่2ไปครับ รอบที่2ขอเจอ คนนี้นะครับ L7 น่าจะชื่อว่าสราวุธนะ <laughs> อ่านผิดขออภัยนะครับโอเคไปครับ มาลุยกัน เดือนมกราผมยังไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับตัวเก่าเฝ้าคลังเลยนะครับโอ้โห รู้สึกแย่มากเลย เดี๋ยวจะมีการเปิดตัว ID 5 ของผมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ ฝากลุ้นด้วยนะว่าจะมีตัวไหนบ้างนะครับ <laughs> พอดีไปจับมานะครับเห็น ID มันเก่านะมัน ค่อนข้างเก่า แต่ก็มีตัวที่ผมอยากได้อยู่ในนั้นนะ เดี๋ยวจะมา ทำคลิปเปิดตัวนะครับโอ้ เรียบร้อยโดน มันแบกมากนะครับแต่ จะให้มันแบกเนี่ยในส่วนของตัวบินเนี่ยตัวภาคพื้นต้องเอาอยู่นะครับต้องยื้อใน ระดับหนึ่งอะ เนี่ยอย่างเงี้ยยื้อได้นะครับแล้วข้างบนจะตีง่ายนะ ถ้าตัวบินมาเยอะแล้วเรายื้อไม่ได้ก็คือไม่มีผลอะไรเลยครับ <laughs> ป้อมเราแตกแน่นอน ได้ puzzle ด้วย รอบ3ไป รอบที่3ขอเจอทีมนี้นะครับ L3 นะนี่เขามีตัวกันบินทั้ง2ตัวนะครับนี่1 2มีเอลซ่ารีสกิลโอเคมีตัวคล้ายๆ ID 2เนี่ยหลายตัวนะโอเคไปครับ ลุยลุยลุย อ๋อ สู้เขา ตอนนี้ผมคิดอยู่ว่าจะ ทำแม็กบราวแสงดีไหมหรือว่าจะ ปั้นแม็กตัวมูนเยลลี่นะครับ เพราะว่าส่วนตัวแล้วเนี่ย ทีมภาคพื้นผมยังไม่ค่อยแน่นนะ ส่วนตัวป่วนเนี่ยเอาจริงๆร่าง140มันก็เอาอยู่นะครับเนี่ย ร่าง140นะอย่างเจมมืดก็แค่ร่าง140เองนะครับ ดูดิโอ้โหยังป่วนนะ หลังๆเนี่ยตัวดีๆมาออก ID 2 หมดเลยนะครับ เอริกงี้ เอลซ่าอย่างงี้โอ้โห อะไรเนี่ย เบนนี่มารุอีกโอ้โห ยอมเลยครับ คือชิงดวง ID หลักมาหมดเลยนะ <laughs> 3 รอบเรียบร้อยนะครับไปต่อครับไปต่อ ขออนุญาตตีคนไทยนะครับ U97 อ่ะ ที่ตีเพราะว่าทีมเขาเนี่ยทีมรับเขาเนี่ยไม่มีตัวกันบินนะครับ <laughs> แต่จะหนักไปทางโคลโบนะครับ1 2 3 4 5 6สวยทีเดียวไปครับ ลุย ผมคิดว่าถ้า ID นี้เนี่ยปั้นบราวแสงแม็กเนี่ยโอ้โห ภาคพื้นน่าจะหนึบหน้าดูนะครับเนี่ยเอาแค่ยังไม่แม็กนะครับก็ <laughs> ยังถึกอะครับโอเคตัวบินแบกๆ โอ้เขาพัดแล้ว เราพัดมั่งโอ้โหติดต้นไม้คิงนะครับ แต่ก็คิดถึงหลายตัวนะครับเกี่ยวกับ พวกโคลโบเก่าๆนะใน ID ของ ฝั่งตรงข้ามนะครับของนายณัฐวุฒิเนี่ย อัยการ เอ้ยทนายสิ <laughs> ทนายนะครับ ทีมผมเนี่ยมีอัยการ แต่ทีมของคุณณัฐวุฒิเนี่ย มี ทนายนะครับโอ้นี่แตกเรียบร้อย <laughs> ขอส่องทีมนายณัฐวุฒิหน่อยนะครับ โอ้แน่นไปด้วยโคลโบนะครับนี่คิริวก็อยากได้นะครับตอนนู้นนะ นี่ตัวนี้ก็อยากได้นะครับ ID นี้เนี่ยขาดแค่ ทนายฟินิกซ์ตัวเดียวนะ คิงไอคิงไปอยู่ใน ID หลักนะครับ บิลก็ไปอยู่ ID หลัก เอลซ่าอยู่ ID นี้ที่เปิดไม่ได้ก็นี่ครับ <laughs> บราว01หรือบราวชินจินะครับ เดี๋ยวไปต่อรอบสุดท้ายกันนะครับจริงๆ ID นี้เนี่ยมันขึ้น Master 3เลยนะครับแต่ว่า วันหนึ่งเนี่ย ผมเล่นแค่5ครั้งนะมันเลยดันขึ้นไม่ได้นะครับ มันขึ้นได้นะ เคยขึ้นไปถึงต้น Master 3นะครับใน น่าจะต้นปีที่แล้วนะ ไม่ต้นปีที่แล้วก็ปลายปีที่แล้วมันขึ้นได้นะครับแต่ หลังๆเนี่ยผมไม่ได้ดันนะ <laughs> ขี้เกียจ เลยเอาแค่ ID หลัก ID เดียวนะครับโอเครอบสุดท้ายครับขอสวยๆหน่อย รอบสุดท้ายนะครับขอเจอทีมนี้นะครับ U49 เป็นคนไทยด้วย ลุยครับ น่าจะพอสู้ได้นะ โอ้ตัวแบกภาคพื้นอีกหนึ่งตัวนะครับนั่นคือเจมมืดนะ เปลี่ยนร่างศัตรูทำให้ประวิงเวลาได้นะครับ ลงน้ำแข็งเลยนี่ โอเค เขาลงน้ำแข็งเรายัง จำไม่ได้นะครับ ลงแล้วนี่ เบนิมารุเนี่ยโอ้โหเป็นตัวที่ เขาเรียกว่ากลุ่มหลังควรมีนะครับนี่เบนิมารุเนี่ยโอ้โหเป็นไง พูดถึงเบนิมารุนะครับแต่เจอลีโอนาร์ดบินแย่งซีนนะ <laughs> โอเคครับ โอ้ได้ puzzle ด้วย น่าจะครบแล้วนะ เรียบร้อยครับต่อยอดจากทีมรับนะครับนี่เห็นไหม โอ้สวยงามครับ เรียบร้อยสำหรับPVP ใน ID 2 นะครับทดสอบตัวบิน5รอบเฟี้ยวจัดครับ จัดว่าดีจัดว่าแจ่มเลยนะครับเลือดอาจจะไม่ต้องสนใจมากนะแต่ไปดูในส่วนของการหลบ skill แล้วก็หลบหลีกนะครับนี่เห็นไหมหลบหลีก130นะครับหลบ skill ผมใส่ไว้แค่88ก็หลักๆตัวบินเนี่ย ที่เน้นกันนะครับเน้นความเร็วแล้วก็เน้นหลบหลีก ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เลย ก็คือรีบบินไป ตีป้อมนะฮะ <laughs> คือไม่มีอะไรมากเลยสายหลอย เมื่อกี้สังเกตนะครับถึง เขาเรียกว่าอะไรอะเพชรม่วงของกิวนะครับน่าจะเกิน500,000แล้วเนาะ500,000กว่า โอเคเดี๋ยวเราไปแลก กบม่วงกันนี่ อย่าช้าครับลุย เรียบร้อยโอ้สิ้นสุดการขาย เดี๋ยวขออนุญาตไปเช็คกบม่วงกันสักนิดหนึ่งนะครับ กบม่วงตอนนี้ มี18ตัวนะครับแล้วบวกกับกิจกรรม ภารกิจของเดือนนี้ก็19ตัว อาจจะบวกตอน19ตัวเลยก็ได้นะครับแล้วเดือนต่อไปค่อยไป ซื้อกบม่วงในร้านค้ากิวใหม่ ก็20ตัวพอดีโอเค แต่ยังไม่บอกนะครับว่าจะปั้นตัวไหนแต่ส่วนตัวเนี่ย ส่วนตัวนะผมเล็งที่บราวน์มายากลนะ ผมจะเอาพื้นให้มันถึกๆเลยนะครับ <laughs> โอเคครับ อ่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ มารีวิว ลีโอนาร์ดรถไฟด่วนนะครับในร่าง Ultra Max นะ แล้วก็การใส่เกียร์ การใช้งานในโหมด PVP เป็นยังไง ป่วนอยู่นะครับแล้วก็การใส่เกียร์ที่เน้นหลบหลีก แล้วก็เน้นความเร็วในการเคลื่อนที่ ประมาณนี้นะครับ อ่ะขอลาไปก่อนครับ เล่นเกมสนุกซื้อขายผ่านกลางทุกครั้ง สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ย้อนหลังนะครับทุกคน สายอภัพบ๊ายบาย